สวัสดีค่ะ วันนี้หิมะตก มันไม่ได้ตกมันตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ขาวจูนพูนเลย เห็นไหมคะ บ้านไหนที่มีหิมะตกมีรถก็ต้องเอารถออก เขาก็ต้องกวาด หิมะออก เห็นไหมบ้านนั้น เออ จะมีรถเกตหิมะตอนเช้า ต้นไม้หลังนั้นสวย ต้นไม้สวย นะคะ หิมะเต็มเลย สวยงาม สวยๆค่ะ เห็นไหม โอ้แดดเริ่มออกแล้วหิมะมันก็จะเริ่มละลาย นิดๆหน่อยๆ แต่อากาศยังหนาวอยู่ค่ะ ติดลบสององศาตอนนี้ โอเค ให้ดูพอหอมปากหอมคอนะคะ บ๊ายบายค่ะ